ครับนี่คือสถานที่สำหรับนะครับ เลี้ยงอึ่งเผาหรืออึ่งปากขวดบ้านเรานะครับ ขั้นตอนนะครับก็มีการเตรียมกระชังนะครับเขาเรียกว่ากระชังน้ำนะครับ มันจะเป็นผ้าเขียวเนี่ยทั้งผืนเลยนะครับ ทั้งผืนเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็มีผ้าใบนะครับสำหรับใส่น้ำเพื่อเลี้ยงลูกอ๊อดนะครับ หรือ เลี้ยงพ่อแม่พันธุ์นะครับเอาพ่อแม่พันธุ์มาลงจับคู่ในนี้นะครับ โดยการจำลองหรือว่าจะปล่อยช่วงที่ฝนตกหนักก็ได้นะครับ ก็จะมีนะครับวัตถุดิบที่ผมเตรียมไว้ก็จะมีเป็นขุยมะพร้าวนะผสมดินแล้วก็ขี้วัวนะครับ เพื่อให้มีสารอาหารในดินพร้อมนะครับสำหรับลูกอ๊อดที่จะเจริญเติบโตในนี้นะครับ แล้วก็ ทอดห่างนะครับ มีขาแล้วก็ขึ้นมาหมกอยู่ในนี้นะครับ นี่คือการเตรียมบ่อหรือสถานที่คร่าวๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับมือใหม่นะ